สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกิจ SPI กับเกม Minecraft วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟ Overmine สอง ครับ นี่ ตุยของไม่ตกสร้างบ้านทำฟาร์มรักสงบ เจอน้องต้นกล้าพอดี เข้าเกมมาเจอน้องต้นกล้าเกา เกาเกาเอวเออเกาเอวนะฮะไปเซิร์ฟนี้สามารถเล่นได้ทั้ง Java แล้วก็ Bedrock นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ตุยของไม่ตกแล้วก็มี Protect สามสิบคูณสามสิบ ให้ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเลย ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรอีก ใครเข้ามาในเกมนี้แล้วก็อย่าลืม Setting นะครับ นี่สามารถเปิด Night Vision ฟรีได้ นี่ Night Vision ไปเดี๋ยวพาบินดูครับตอนนี้ หมู่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง โอ้โห หมู่บ้านเราใหญ่จัดนะ แต่ละคนสร้างบ้านแบบอลังการมาก นี่แล้วก็ตรงนี้มีเบคอนนะครับ บีคอน แล้วก็มีอนุสาวรีย์ โอ้โห ยังสร้างไม่เสร็จใหญ่จัด มีธงด้วย เหลือจะเชื่อ นี่นะครับ สามารถสร้างบ้านตามจินตนาการได้เต็มที่ แล้วก็ในเซิร์ฟเนี่ย เราสามารถขายอะไรก็ได้ จะมีเงินติดตัวอยู่ทางขวา ตอนนี้ผมมี สองร้อยสี่สิบแปด เค นี่ นี่ได้หนึ่งบาท แล้วก็มีระบบตลาดกลาง นี่ ตลาดกลางแล้วก็ไล่ราคาต่ำสุด เสื้อ เฮ้ย เสื้อสองร้อยเอง แล้วก็มีกระดาษ โอ้ คนทำฟาร์มอ้อยเยอะมาก แล้วก็มีพวกสมุด นี่ มีคนมาขายนะครับ มีชื่อคนขายด้วย เราสามารถเอาของมาขายตรงนี้ได้ หรือว่าจะเป็นระบบออเดอร์ สมมุติมีคนตั้งรับในเฮ ก้อนละ สามสิบ บาทนี่ เขาเอา ห้าร้อย ก้อนขายอีกหนึ่งก้อน เราก็ไปตามหาเฮแล้วมาขายให้เขาก็ได้นะ Emerald stack ละ ห้าร้อย อันนี้ stack ละ สองร้อย นี่มีคนตั้งรับอยู่เห็นไหม เราก็มาขายให้เขาได้ แล้วก็ redstone ที่เป็นก้อนแบบนี้ตั้งรับ หนึ่งร้อย เนี่ยประมาณนี้ สามารถสร้างโรงงานอะไรก็ได้ได้เต็มที่ตามที่เราจะจินตนาการนะ นี่ในที่นี้ผมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงงานผลิตน้ำผึ้งนี่ แล้วก็โรงงานโน่นนี่นั่นเต็มไปหมด ใครชอบทำฟาร์มปลูกคงปลูกข้าวก็เข้ามาเล่นได้ครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูฟาร์มแครอทที่ใหญ่ที่สุด มีกังหันลมด้วย นี่ ปลูกแครอทก็ได้นี่สำหรับคนชอบปลูกแครอท ไป นี่ เก็บ แล้วก็ปลูกคืน เก็บเสร็จแล้วก็ปลูกคืนเพื่อนด้วย อันนี้ฟาร์มเพื่อน นี่เรียบร้อย อิ่ม แล้วก็ไปทำแครอททอง เราสามารถวาร์ปสุ่มไปที่ไหนก็ได้ นี่ slash rtp ใช่ไหม วาร์ปไปโลกปกติก็ได้แบบสุ่ม วาร์ปไปที่ Nether ก็ได้ แต่ว่าต้องเลเวลสิบห้าขึ้นไป วาร์ปไปที่ ดี เอ็น ก็ได้ แต่ต้องเลเวลสามสิบขึ้นไป นี่ สามารถวาร์ปแบบสุ่มได้ หรือว่าจะวาร์ปไปหาเพื่อนก็ได้ ที พี เอ ตามด้วยชื่อเพื่อน อย่าง นี่แล้วก็รอเพื่อนกดรับ อันนี้เพื่อนรับ teleport แล้ว <coughs> วูฟมาแล้วอ่ะแล้วเพื่อนมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย เออเวรกรรม แล้ว Warden เกิดด้วย กลับบ้านดีกว่า โอเค รอดแล้ว ใครอยากเล่นนะครับ ก็เข้ามาในดิสนี้เลยนะครับ Overmine นะ ไอ พี Serve ก็ตามนี้เลยครับ เล่นได้ทั้ง Java แล้วก็ Bedrock นะครับ play dot overmine dot online นี่เนาะ ใครเป็นสายเติมนะครับ นี่เลยฮะ ถ้าใครเป็นสายเติม สามารถมาสุ่มกาชาตรงนี้ได้ โอ้ แล้วก็มี Top Money ตอนนี้ สิบ เอ็ม แล้วว่ะ <laughs> เอาเรื่อง เนี่ย สายเติมมาเติมสุ่มได้ มีค้อนด้วย ใครอยากเล่นด้วยกันก็คอมเมนต์มา ไปก่อนครับ ตอนนี้ทีมงานเราขาด redstone เยอะมากๆนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฟาร์ม redstone ขายได้ตอนนี้ ไป ไปฟาร์ม redstone กัน แล้วก็มอนเนี่ยมันเป็นระดับยากนะทุกคน ก็ระวังตุยกันด้วยนะฮะ ของทุกอย่างในเกมขายได้เกือบหมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดู gameplay นิดหนึ่ง ตุยของไม่ตกนะครับ แล้วก็ดิ่งลงไปเลย อย่าไปหย่อง ใจคอจะไม่มีถ้ำเลยวะ อยากเจอถ้ำโว้ย ลบสี่ไม่เจอถ้ำเลย อุ้ย โอ้โห โอ้โห ตกมาระหว่างลาวา โอ้โห แล้วมอนยืนหน้าสลอนเลย <laughs> ไป ลุย โอเค คำสั่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ใครเข้ามาแล้วควรจะเรียนรู้ก็คือ set home H O M E แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ พอเรา set home เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะวาร์ปกลับมาตรงเนี้ยที่เรา set home เนี่ย ก็ให้ slash home ตามด้วยชื่อที่เราจะไป แต่ถ้าไม่มีก็กด enter ไปก็ได้ นี่ อย่างผมเติม วี ไอ พี เนี่ย ผมจะเซฟได้ สิบ จุด ถ้าใครไม่ได้เติมเนี่ยก็จะเซฟได้ สอง จุด แล้วก็จะมีระบบแก๊ง ระบบทีมใช่ไหมเออ ระบบทีม ซึ่งสามารถเซตให้คนเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกันได้ เวลาไปตีมอนเนี่ย มันก็จะไม่ตีกันเองนะครับ คนในทีมจะไม่ตีกันเอง เวลาเราตีไปโดนเงี้ย มันก็จะไม่โดน damage นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีทีมเนี่ยเราสามารถ set team home ได้ก็คือเหมือนเรา set home เพิ่มได้อีกหนึ่งจุดนะครับ มันก็จะเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นระดับยากเนาะ ทีนี้เรามาดูออเดอร์กันดีกว่า ตอนนี้น่าสนใจก็คือจะมีตัว redstone เนาะบล็อกละร้อย แต่ผมจะไม่ขายนะ เพราะว่าผมผมใช้เยอะนะครับ อันนี้อันละแปด อันละเจ็ด เก้าอันมาขายคนนี้ดีกว่า ถ้าจะขายนะ แต่เราไม่ขายนะครับ เราไว้ใช้เองนะ เหล็กเราก็ใช้เยอะนะครับ เก็บไป อ้าว โชคดีจังเลยเจอมอส มอส and the gang ทองแดงเราไม่ได้ใช้นะฮะ เจอดันมอสพอดีฮะ ใยแมงมุมก็ใช้เยอะนะ อืม ใยแมงมุมก็เก็บไปนะครับ ใช้เยอะ พอเป็นระดับยากอะมอนจะเยอะนะ โอเค ถึงตรงนี้เราจะต้องใช้เคียวนะครับ เพราะว่ามอสมันแพ้เคียวนะ ทีเดียวกระจุยบอกเลย เนี่ยของเต็มตัว เราก็กดขายครับ นี่ขายไป อันที่เราไม่ได้ใช้ อ่ะ นี่ไม่ได้ใช้ อันนี้ขายไปก่อน อันนี้เอา เอาหมดเลย ลูกตา สไปเดอร์แมน เห็นมีคนรับ อันละห้าสิบนะ เดี๋ยวเก็บไปก่อน นี่ฮะ เราโดนซุ่มอีกแล้ว ตรงไหนวะ มอนโหดมากบอกไว้ก่อนนะ ต้นเกมตุยแบบตุยอย่างเยอะ มา creeper ระเบิด ตุ่ม สวย นี่ไง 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 มาดิ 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 เป้าหมายเราคือ redstone เนาะ อย่างอื่นเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ใครอยากเล่นด้วยกันนะครับ เข้ามาเล่นด้วยกันได้เลย ชื่อผมอยู่ขวาบนนะ วาระหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ไว้กระเป๋าเต็มปะ กระเป๋าเต็มมันจะไม่เก็บ redstone โอเค ธนู ธนูปะล่ะ ธนูปะล่ะ ธนูปะล่ะเพื่อน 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 มาดิเพื่อน จริงๆแล้วผมคือ sniper นี่เรียบร้อย ร่วง กระเด็น สองที ทีเดียว โห อันนี้ติด cri ติด cri ไหม cri ธรรมดานะ cri cri โอเค gameplay ก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็แล้วแต่จะจินตนาการสร้างมงสร้างเหมือง แล้วเจอกันในเกมครับ ไปแวว